เฮ้ย ฮึบฮึบอ่ะฮึบอ่ะ เฮ้ยยะ ฮึบ ฮึบเฮ้ย
อ๋อ
ฮึบฮึบเฮ้ยเฮ้ยฮะเฮ้ย เฮ้ย ยะ
เฮ้ย ไอ้คนตรงนั้นน่ะ ใส่นวมด้วยสิ เดี๋ยวมือก็เป็นแผลหรอก
อ๋อ อ๋อ ขอโทษครับ
แต่ก็ฝากความหวังไว้ได้เลยนะเนี่ย เจ้าเด็กปีหนึ่งเนี่ย ถ้ายอมเข้าชมรมเราเลย ไม่ใช่เข้ามาชั่วคราวก็คงจะดีนะ
ไม่ได้หรอกครับประธาน หมอนั่นน่ะเป็นกรรมการนักเรียนนะ
เอ้า งั้นมาทดลองร่วมกิจกรรมชมรมทำไม
ไม่รู้สิครับ แต่ยังไงก็รู้สึกเสียดายบุคลากรอยู่ดีนั่นแหละ คนที่สามารถตามติดยายสัตว์ประหลาดนั่นได้
อืม อืม
ต้องมีฝีมือมากพออยู่แล้ว
อืม
新しい未来はこの手の中に、夢の花を咲かせよう。
Medaka Box
声が響いてく巡る季節を駆け抜ける友情。誰かを羨む暇なんてないよ。前を向いてみて、君らしさでいい。ここまでの線決めるのは自分だけ。描いた扉開けて見れば無限の青空。君がいる世界が輝き始める。儚い想像は超えてゆこう。いつだって私は信じているよ。大切な想い今日も胸に抱いて、光の風走り出そう。
เอาล่ะ เมื่อวานไปชมรมชกมวยมา เท่านี้ด้านศิลปะป้องกันตัวก็ครบหมดแล้ว คราวหน้าเอาอย่างนี้มา ลองเปลี่ยนไปทางกีฬาลูกกลมดูบ้างดีมา
นี่แก ทำไมไประรานชมรมนั้นทีชมรมนี้ที ชอบกีฬาขนาดนั้นเลยเหรอ
เปล่าหรอก ฉันมีกฎของตัวเองว่า วันหนึ่งต้องเรียกเหงื่อให้ได้ห้าลิตรเนี่ย
อืมฉันเข้าใจฉันเข้าใจ ฉันเองก็ต้องดื่มราเมงให้ได้วันละห้าลิตรเหมือนกันนะ
ชิรานุยราเมงไม่ใช่เครื่องดื่มนะ
ซีซ่าสลัดนะยังคิดว่าเป็นแค่น้ำผักเลยนะ
ก็นะ ถ้าไม่ใช่คนระดับนี้ คงทนอยู่กับยายสัตว์ประหลาดนั่นไม่ได้หรอก แต่ฉันว่านายเลิกทำแบบนี้ดีกว่านะ นายน่ะถูกคนเขาลือกันอยู่นะ ว่านายเป็นจอมทำลายชมรมแห่งสภานักเรียน
หืม
เออฮะ
อะไรกัน นายเป็นห่วงฉันด้วยเหรอเนี่ย
บ้าหรือไงเล่าไม่ได้ห่วงไฟ
ไม่เป็นไรหรอกนะ ฉันเองก็ไม่ได้อยากจะดังอะไรตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ลูกชิ้นลูกชิ้น
ว่าแต่ นายมานั่งกินข้าวด้วยกันเหมือนเพื่อนสนิทแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยฮะ
ลูก ลูกชิ้น ลูกชิ้น
อื้อหืออย่า
ลูกชิ้น
ฮะ จอมทำลายชมรมงั้นเหรอ ฉายาแบบนั้นมันฟังดูอ่อนแอไปหน่อยนะ
อยากดังนักหรือไงเหรอฮิโตโยชิคุง <laughs> ยังไงก็มาด้วยกันหน่อยสิฮิโตโยชิคุง มีเรื่องจะปรึกษานิดหน่อย อะไรกัน มันไม่ใช่เรื่องไม่ดีสำหรับฮิโตโยชิคุงหรอกนะจ๊ะ
รุ่นพี่ คาโนยะ
ตอนไม่ใช่เรื่องของนาย
ถึงหมอนั่นจะน่ากลัวแค่ภายนอกก็เหอะนะแต่ปล่อยให้ฮิโตโยชิไปคนเดียวแบบนี้มันจะดีงั้นน่ะ
ฮะอืมไม่เห็นเป็นอะไรเลยอ่ะ ฉันกับฮิโตโยชินะนะ เป็นเพื่อนกันเฉพาะเวลาที่มีผลประโยชน์เท่านั้นแหละ
เฮ้ยผมน่ะเป็นคนเลวอยู่แล้วแต่เธอเนี่ยชั่วช้าสุดๆเลยนะชิรานุย
<laughs> ไม่ต้องห่วงหรอกแค่รุ่นพี่คาโนยะน่ะฮิโตโยชิจัดการเองก็ได้มั้ง รุ่นพี่คนนั้นน่ะนะ เคยลงสมัครเลือกตั้งประธานนักเรียนเลยนะ ใช้กำลังบังคับให้คนอื่นลงคะแนนเสียง แต่ก็แพ้คุณหนูซะราบคาบเลย
เฮ้อ ทำตัวสมกับหน้าตางั้นสินะ งั้นหมอนั่นคงแค้นคุโรคามิอยู่ใช่ไหมะ
อืม น่าจะใช่ เพราะงั้นตอนนี้คงวางแผนงี่เง่าอะไรอยู่ละมั้ง ถึงพูดว่ามีเรื่องจะปรึกษาก็เถอะ แต่เขาไม่ใช่พวกส่งจดหมายลงกล่องรับเรื่องร้องทุกข์ซะด้วยสิ เอ๊ะ อ๋อ เอ๊ะ เจ้าฮิโตโยชิยังไม่ได้ไปชมรมยูโดเลยนี่นา ไหนบอกว่าไปชมรมศิลปะป้องกันตัวครบหมดแล้วไง
แผนการโจมตีคุโรคามิเมดากะอย่างนั้นเหรอ
อ่าตอนนี้กำลังรวบรวมพรรคพวกอยู่ ฮิโตโยชิคุงไม่เอาด้วยเหรอจ๊ะ
ล้อเล่นแรงจังเลยนะครับ ไม่เห็นปลอกแขนนี่หรือไง ผมว่ารุ่นพี่คงชวนผิดคนแล้วล่ะครับ
ไม่หรอกไม่ผิดเลย ถึงจะเป็นฝ่ายธุรการแต่สุดท้ายก็เป็นลูกไล่ของยายสัตว์ประหลาดนั่นอยู่ดีไม่ใช่หรือไง ฉันได้ยินเรื่องจอมทำลายชมรมที่เขาลือกันด้วยนะนั่นนะเป็นการระบายความเครียดของนายละสิใช่ไหม แสดงว่านายอยากจะลาออกจากสภานักเรียนใช่ไหมล่ะ ถูกใช้งานงกงกแถมยังไม่ได้อะไรตอบแทนแบบนั้นจริงๆแล้วนายคงจะหงุดหงิดน่าดูใช่ไหมจ๊ะ ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็นายก็มาเข้าพวกกับฉันสิยายสัตว์ประหลาดนั่นใช้กำลังขโมยตำแหน่งประธานนักเรียนของฉันไป ถ้างั้นฉันเองก็ใช้กำลังยึดอำนาจได้เหมือนกันนั่นแหละ
นั่นเพราะคุณบังคับเด็กผู้หญิงให้ลงคะแนนให้ไม่ใช่แล้วยังไงครับ
อืม อย่าเสแสร้งทำตัวเป็นเด็กดีหน่อยเลยฮิโตโยชิคุง ที่ฉันมาชวนนายถึงขนาดนี้เพราะฉันทนเห็นคนมุ่งมั่นอย่างนายถูกคนอื่นมองข้ามไม่ได้ นายเองก็มีสิ่งที่อยากเป็นอยู่ไม่ใช่หรือไงฮะ
สิ่งที่อยากเป็น เหรอครับ
วันนี้หลังเลิกเรียนเรามีประชุมเรื่องแผนกันนายมีเวลาถึงตอนนั้นถ้าคิดจะย้ายมาฝั่งนี้ อะไรกันยายนั่นไม่สนใจหรอกต่อให้นายหักหลังหลอนก็เถอะนะ
กลายเป็นเรื่องน่ารำคาญไปซะแล้ว
ไม่หรอก ไม่น่ารำคาญหรอก ทำให้ใจเต้นตึกตักดีออก
อยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
ตั้งแต่แรกแล้ว
ถ้าอย่างนั้นก็อย่างที่ได้ยินถูกเกลียดแล้วล่ะเมดากะจัง
ไม่เป็นไรหรอก ฉันเองก็ไม่คิดจะให้ผู้คนมารุมรักอยู่แล้วล่ะ แค่ฉันชอบผู้คนก็พอแล้ว นี่น่ะมันไม่ใช่เรื่องของนายเลยนะสกิด
พริตตี้เคียวรุ่นแรกนี่ใส่ชุดขาว
เรื่องเนี้ยฉันจะจัดการเองนะ
กับชุดดำสินะ
การรับมือกับกบฏเป็นหน้าที่ของราชานะ
ไม่ใช่เรื่องของนายเหรอ ฉันจะไปทำแบบนั้นได้ยังไงแล้ว Medaka จัง รักแม้กระทั่งศัตรู การได้รับคะแนนถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นเรื่องดี แต่ก็แปลว่ามีคนอีก สองเปอร์เซ็นต์ ต่อต้านอยู่เช่นกัน ผลการเลือกตั้งทำให้รู้ว่าคนที่ไม่สนับสนุน Medaka จังเนี่ยมีอยู่จริง แต่ถึงจะเป็นพวกต่อต้านหรือเป็นพวกหัวรุนแรงยังไง Medaka จังก็ยังยอมรับทุกคนได้อยู่ดี
อืม
ลูกพี่คาโนยะ
อืม
อาวุธเยอะขนาดนี้น่าจะพอแล้วใช่ไหมล่ะครับ
ไม่พออยากได้เพิ่มอีกสักเท่าหนึ่งอีกอย่างไปหาด้ามที่มันยาวกว่านี้มาอีกเยอะๆได้ไหม อืมเฮ้ยเฮ้ย
นี่
เฮ้ยเฮ้ยหงุดหงิดไปเฮ้ย
โอ้
นี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเออ เออ
คือคือแบบว่าไม่กังวลเกินไปหน่อยเหรอครับต่อให้อีกฝ่ายเหมือนสัตว์ประหลาดยังไงก็เป็นผู้หญิงคนเดียวอยู่ดีนะครับ
เฮ้ยพวกโง่
เดี๋ยว
มันไม่ใช่แค่เหมือนกับสัตว์ประหลาดเฟ้ยยายนั่นน่ะสัตว์ประหลาดตัวจริงเฮ้ย
อืม
มีใครรู้จุดอ่อนของยายสัตว์ประหลาดนั่นบ้างไหมบอกมา
เออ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 เคยได้ยินว่ามันไม่ถูกกับสัตว์ครับ
เอ๊ะแต่ว่าฉันก็ได้ยินมาว่ายายนั่นก็มีเลี้ยงหมาเอาไว้ด้วยนะ
เฮ้ยไม่ได้เรื่องสักติดเฮ้ย เพราะพวกแกเป็นแบบนี้ ฉันถึงได้แพ้การเลือกตั้งไง เฮ้ยช่างมันเถอะ คิดไว้แล้วว่าต้องเป็นแบบนี้ฉันก็เลยเตรียมแผนสำรองเอาไว้แล้ว อืม อ้าวที่โตโยชิคุง อืมเอ้ยมาช้าซะจริงๆเลยนะปล่อยให้รอซะนาน เอออ๋ออ๋ออ๋อเอ้ยอ๋อ เฮ้ย คิดจะทำอะไรไม่ทราบ
เมดากาจังเนี่ยรักแม้กระทั่งคนเหลือขออย่างพวกคุณ เพราะงั้นสิ่งที่พวกคุณเพิ่งทำลงไปไม่ได้สร้างความเจ็บปวดให้เขาเลยแม้แต่น้อย แต่ในเมื่อผมรู้เรื่องแล้วคงปล่อยไว้แบบนี้ต่อไปไม่ได้เพื่อนสมัยเด็กคนนั้นที่ทำทุกอย่างได้ด้วยตนเองเนี่ยผมทิ้งเขาไม่ได้หรอก
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
รุ่นพี่คาโนยะ
เฮ้ย
คุณเคยพูดกับผมว่า นายเองก็มีสิ่งที่อยากเป็นอยู่ไม่ใช่เหรอ ผมเนี่ยอยากเป็นคนที่ปกป้องเมดากะจังได้ยังไงล่ะ
ไอ้ไม่เข้าใจเลยเว้ย ถึงถามว่า แกคิด จะทำอะไรกันแน่ อะโอ
อุ๊ยเอาแล้ว
โอ
ไม่ใช่เรื่องของนาย
อ้า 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 อ้า
ฉันไม่มีเวลามาคุมความประพฤติพวกนายหรอกนะ ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปช่วยกระจายข่าวด้วยว่า
อย่า
ประธานนักเรียนคุโรคามิเมดากะ มีหมาดุร้ายเฝ้าอยู่ข้างกาย ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปสภานักเรียนจะจัดการเองแบบฉบับตามใจฉัน
ไม่ยอมมาชมรมเราจริงๆด้วยนะ เจ้าจอมทำลายชมรมอะไรนั่นน่ะ
คงกลัวพวกเราละมั้งดูสิพวกเราน่ะเก่งระดับประเทศเลยนะ
เจ้าโง่ นั่นมันตอนแข่งเดี่ยวต่างหากล่ะ
ฮะ
จะว่าไปถ้าเป็นอย่างที่นายพูด ฉันก็สงสัยว่าเด็กคนนั้นจะทำลายชมรมไปเพื่ออะไรกันแน่นะ
นั่นนะ แค่ต้องการทำให้ตัวเองดูแข็งแกร่งเท่านั้นละ คงตั้งใจจะแพร่เรื่องความเก่งกาจของตนเอง ให้ทุกคนคิดว่ามีแต่เขาที่อยู่เคียงข้างคุโรคามิเมดากะได้
อะไรกันอาคุเนะคุงรู้จักเด็กปีหนึ่งคนนั้นด้วยเหรอ
ครับ ฮิโตโยชิเซคิจิน่ะก็เป็นแค่แมลงอ่อนแอ และคุโรคามิเมดากะน่ะเป็นดอกไม้ของผม
ไม่มีใครมาเลย
เดี๋ยวเถอะอาริยาเกะถ้าไม่ได้จะไปไม่ทันซ้อมเช้านะ
เออค่ะเออค่ะขอโทษค่ะ ว่าแต่รุ่นพี่สหยะ ทำไมถึงได้รอฉันเปลี่ยนชุดเหรอคะหมู่เนี้ย รุ่นพี่น่ะดูใจดีกับฉันมากๆเลยนะคะ
ไม่ได้ใจดีสักหน่อย จะชนแล้ว
เออฮึบ
คือว่า
ระวังด้วยนะครับ มันอันตรายเน่ะ
ขอโทษค่ะ
ถ้าหากว่าคุณบาดเจ็บแล้วก็ มันคงจะลำบากน่าดูไม่ใช่เหรอครับ
รุ่นพี่ รุ่นพี่สหยาเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อ อ๋อ เออว่าแต่อาริอาเกะรู้จักคนเมื่อกี้หรือเปล่านะ
อ๋อ ค่ะ รู้จักค่ะ ไม่มีเด็กผู้หญิงปีสองคนไหนไม่รู้จักเขาหรอกนะคะ อาคุเนะโคคิ ปีสองห้องสิบเอ็ด เจ้าชายของสมาคมยูโด
เซนคิจิ วันนี้ไปชมรมยูโดกัน
ล็อกประตู ปิดผ้าม่านซะ สนใจสายตาคนอื่นเขาซะบ้าง ต้องให้พูดสำเนียงไหนถึงจะเข้าใจเนี่ยฮะ
ไม่เห็นเข้าใจเลย การเปิดเผยร่างกายที่ถูกปั้นแต่งอย่างดีให้คนอื่นเห็นน่ะ เราจะลังเลไปเพื่ออะไรกันล่ะ
อย่าพูดเหมือนกับว่าอยากโชว์ได้ไหมเอ้า เมื่อกี้ว่าอะไรนะ ชมรมยูโด
อืม นาเบชิมะปีสามประธานชมรมส่งจดหมายเข้ามาในกล่องรับเรื่องร้องทุกข์
นนาเบชิมะเนี่ย ใช่คุณนาเบชิมะเนโกมิที่อยู่ทีมพิเศษหรือเปล่า คนดังคนนั้นน่ะเหรอ คนที่ถูกเรียกว่าเป็นเจ้าแม่ร้อยเล่ห์แห่งวงการยูโด คนคนนั้นน่ะเป็นประธานชมรมอย่างนั้นเหรอ
อืม แต่อีกไม่นานก็จะลงจากตำแหน่งแล้วล่ะ
อ๋อ
ดังนั้นเขาถึงขอให้พวกเราช่วยเลือกผู้สืบทอดคนต่อไป
อืม
เอาเถอะ ไม่ว่ายังไงก็ไปดูหน่อยแล้วกันนะ พอพูดถึงชมรมยูโดแล้ว เราอาจจะได้เจอหน้าคนคุ้นเคยก็ได้
เรื่องนั้นน่ะเรารู้อยู่แล้ว เพราะอย่างนั้นเราถึงไม่อยากเฉียดเข้าไปใกล้ชมรมยูโดยังไงล่ะ
มาแล้วเหรอ ยินดีต้อนรับเป็นอย่างยิ่งค่ะ ฉันเป็นคนที่ส่งไปเองนาเบชิมะเนโกมิประธานชมรมยูโดค่ะ วันนี้ต้องขอความกรุณาด้วยนะ
คุโรคามิเมดากะประธานนักเรียนค่ะ วันนี้จะตั้งใจช่วยเหลืออย่างเต็มที่เลย
อืมอืมช่วยได้มากเลยล่ะคุโรคามิจัง ฉันน่ะเป็นประธานชมรมแค่ในนามเท่านั้นแหละ พอต้องเลือกผู้สืบทอดคนต่อไปเลยเลือกไม่ได้สักทีหนึ่งนะ
นิสัยไม่เหมือนอย่างที่คิดเลย
อ๋อเกือบลืม ก่อนอื่นเลยนะ มีคนอยากทักทายด้วยตัวเองอยู่แน่ อาคุเนะนี่อาคุเนะคุง
<chuckles>
โอ้
โอ้โห
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ คุณเมดากะ ผมพยายามอดทนเพราะไม่อยากไปรบกวนคุณในช่วงเวลาสำคัญของการจัดตั้งคณะกรรมการนักเรียน จึงเฝ้ารอวันที่ จะได้พบกับคุณอีกครั้งมาตลอด
เลิกพูดจาเป็นพิธีรีตองเถอะอาคุณแน่ปีสอง คนอื่นกำลังมองอยู่นะ ผู้ชายอย่างนายน่ะไม่สมควรแสดงพฤติกรรมแบบนี้
ไม่หรอกครับ ถ้าทางการเฝ้ารอคุณด้วยความภาคภูมิใจเปี่ยมล้นนี่ผมไม่คิดว่าเป็นเรื่องน่าอายสักนิด ความรู้สึกซาบซึ้งที่มีต่อคุณเมดากะน่ะมันเอ๊ะเอ้ย
ถ้ารู้สึกซาบซึ้งฉันอย่างที่ปากพูด ก็อย่าก้มหัวแบบนี้ ยืดออกขึ้นมา
ครับ ตามที่คุณเมดากะ ต้องการเลยครับ
เอาล่ะ เรื่องอื่นนะเอาไว้ก่อน เรามาเพราะงานของสภานักเรียน การเลือกผู้สืบทอด หรือก็คือการคัดสรรประธานชมรมคนต่อไป ก่อนอื่นนะ นายเป็นกลุ่มพิเศษอาคุเน่ปีสอง ไปคุยเล่นกับเซนกิจิก่อนก็แล้วกัน พวกนายคงมีเรื่องที่อยากจะคุยกันไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ว่าแต่ นายชื่ออะไรนะ
ฮิโตโยชิเซนคิจิคุงไงล่ะครับ ว่าแต่คุณเนี่ยเป็นใครเหรอครับ
เฮ้ยไอ้แมลงอ่อนแอถ้าทางแกยังพยายามถ่วงแข้งถ่วงขาคุณเมดากะอย่างเต็มที่เหมือนเดิมเลยนะ จะบอกให้รู้ไว้ที่คุณเมดากะไม่ได้คะแนนเสียงร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะก็เป็นเพราะแกคนเดียวนั่นแหละ
อย่าพูดอะไรโหดร้ายแบบนั้นเลยครับ เจ้าชายที่นักยูโดต้องการยึดเป็นแบบอย่างกลั่นแกล้งรุ่นน้องแบบเนี้ยถ้าสาวๆที่เป็นแฟนคลับรู้เข้าจะร้องไห้ฟูมฟายกันนะ
ร่างกายและจิตใจของฉันน่ะมีไว้รับใช้คุณเมดากะเฟ้ยถ้าเพื่อคุณเมดากะแล้วล่ะก็ต่อให้ถูกเคียดแค้นชิงชังว่าเป็นอสรพิษร้ายยังไงฉันก็ยินดี
ฉันเป็นแมลงและนายเป็นอสรพิษงั้น คนที่ไม่เปลี่ยนไปเลยก็คือนายต่างหากแล้วรุ่นพี่อาคุเนะ ตั้งแต่ช่วงที่เราอยู่มอต้นโรงเรียนเดียวกันแล้วนายน่ะรักเมดากะจังมากเกินไปแล้วก็เกลียดฉันมากเกินไป ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรที่จะมีคนมาหลงรักเมดากะจังแต่หลงรักจนถึงขั้นนี้เนี่ยแทบจะไม่มีเลย
เอาล่ะ ตามความเห็นของฉันยูโดไม่ใช่สิ่งที่จะเรียนได้จากคนอื่นแต่ต้องศึกษาเอง เริ่มจากขอทดสอบก่อนว่า พวกนายมีคุณค่าแค่ไหน ถ้าคิดว่าตัวเองมีค่าพอก็ก้าวออกมาประกาศตัวซะบุกเข้ามาพร้อมกันทุกคน ฉันจะเป็นคู่มือให้เอง
เฮ้ยนั่นมันท่าเวทต่อสู้ฟ้าพิภพ
โดนดูถูกซะแล้วนะ ชมรมยูโดอันทรงเกียรติของเรา
ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรหรอกครับต่อให้คลุกคลีอยู่ในวงการนี้ยังไงคนที่พอจะสู้กับคุณเมดากาได้ก็มีแต่คุณกับผมเท่านั้นแหละที่เหลือก็สบายสบาย
เอาละ ถ้าอย่างนั้นฉันขอเริ่มก่อนเลยฉันน่ะชื่อว่าจูนันเป็นรองประธานชมรมโดยปกติแล้วคนที่ได้เป็นประธานชมรมคนถัดไปต้องเป็นฉันแน่นอน <laughs> อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะถ้าฉันมือพลาดไปโดนหน้าอกก็ถือว่าไม่ได้ตั้งใจก็แล้วกันนะ
แน่อยู่แล้ว
โอ้ ยอดเลยอะ ทีเดียวจบ โหดแท้
ว่าแต่ ฉันบอกไปแล้วไม่ใช่เหรอ ว่าให้บุกเข้ามาพร้อมกันทั้งหมดทุกคนเลยน่ะ
น่าอกอก
อ่อนจริงๆเลยนะจูนันคุงแล้วใครจะเป็นคนต่อไปกันล่ะ
ไม่มีใครแล้วล่ะครับว่าแต่ สมกับเป็นคุณเมดากะเปล่งประกายยิ่งกว่าตอนอยู่มอต้นซะอีกนั้นเนี่ย
นี่ฮิโตโยชิคุงฮิโตโยชิคุงคิดว่ายังไงบ้างเหรอ
ก็ปกติ ยายนั่นเป็นสัตว์ประหลาดที่คว้าสายแดงได้ตั้งแต่มสองแล้ว ป่านนี้แล้วไม่มีเรื่องที่ต้องตกใจหรอก หืม
งั้นเหรองั้นเหรอ จริงๆฉันก็คิดแบบนั้นเหมือนกันนะ ต่อให้ถูกเรียกว่าสัตว์ประหลาดหรืออัจฉริยะก็ตามทีเถอะเด็กคนนั้นก็แค่ทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้ไม่ใช่เหรอ เราไม่สามารถทำเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นจริง อาจจะฟังดูเกินไปแต่เขาก็กล้าเดินไปข้างหน้าไม่ต่างกับพวกเรา พอเทียบกันแล้ว ฉันว่านายยังน่าทึ่งกว่าอีกเป็นแค่คนธรรมดาแท้ๆแต่กลับอยู่เคียงข้างสัตว์ประหลาดแบบนั้นได้นะ
อืม
ใช่ไหมล่ะจอมทำลายชมรมฮิโตโยชิเซนคิจิคุง
เฮ้ยที่อยู่เคียงข้างเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าอยากอยู่หรอกนะ ผมแค่ถูกยายนั่นดึงมาพัวพันก็เท่านั้นเอง เหมือนถูกบังคับให้เป็นกรรมการนักเรียนประมาณนั้น
งั้นเหรอ กล้าพูดว่าถูกบังคับงั้นเหรอถ้างั้นมาเปลี่ยนกับฉันเอาไหมล่ะ ฉันไม่ได้พูดตามความคิดชั่วครู่นะเพราะเห็นแก่ความเมตตาของคุณเมดากะถึงได้มองข้ามนายจนป่านนี้ แต่มันถึงเวลาแล้วล่ะ ต่อให้เป็นแมลงไร้ค่าทำอะไรไม่ได้สักอย่างแค่ไหนแต่นายก็เป็นนักเรียนมปลายแล้วฉันรู้ว่าแมลงน่ะชอบหลบซ่อนตัวอยู่ใต้ก้อนหินใหญ่แต่ถึงเวลาที่ต้องยืนอยู่บนลำแข้งของตัวเองแล้วไม่ใช่หรือไง
ใครกันแน่ที่ยืนอยู่บนลำแข้งตัวเองไม่ได้นะทำอะไรไม่ได้งั้นเหรอ อย่างน้อยก็ทำให้ไอ้โรคจิตจอมเพี้ยนเข้าใกล้เมดากะจังไม่ได้ก็แล้วกัน
เอาหน้าเอาหน้าเลิกทะเลาะกันเถอะนะที่นี่เป็นโรงฝึกยูโดอันศักดิ์สิทธิ์
เฮ้ย เงอะ
ถึงจะไม่มาที่นี่ในฐานะจอมทำลายชมรม แต่ฉันเชื่อว่าฮิโตโยชิคงต้องฝึกยูโดได้แน่ ถ้างั้นเอาแบบนี้ไหมใช้ยูโดตัดสินแพ้ชนะกันตรงนี้เลย
เออ
อ๋อ
ถ้าอาคุเนะคุงชนะพวกนายสองคนก็สลับหน้าที่กันอาคุเนะคุงไปเข้าร่วมคณะกรรมการนักเรียนส่วนฮิโตโยชิคุงมาเข้าชมรมยูโดและเป็นผู้สืบทอดซะ
รุ่นพี่นาเบชิมะ หรือว่าคุณวางแผนแบบนี้ไว้ตั้งแต่ตอนแรก
อืม
คนมุ่งมั่นแบบฮิโตโยชิคุงนะ ฉันชอบมากเลยล่ะ
อ๋อ
หืม
私は私、急には変えられない。思い込んで突っ走っちゃって、生まれつきなの仕方がないでしょ。誰も止められない。何も恐れず挑戦できるのはいつだって強気なレイディ。君がいつでも味方でいるから。素直にありがとう。思い上がるそんなとこも好きなんでしょ。呆れながらでもわがまま聞いていてね。お花畑に連れて行って見渡す限り咲いた花を君と見ていたいから。本当の私知ってるのは君だけだから、見失わないでそばにいて。
ชุดนักเรียนสีดำราวกับค่ำคืนของโรงเรียนฮาโกนิวะแห่งนี้ ต้องเปิดหน้าอกเล็กน้อยเพื่อแสดงออกถึงความภักดี ผมจะทำให้เห็นว่าผู้ชายทุ่มเทกายใจแค่ไหนเพื่อปกป้องผู้หญิงคนเดียว ฝากตัวด้วยนะครับ รุ่นพี่